รถคันนี้เราตรวจเช็คแล้ว หัว เอ บี เอส ก็ไม่เสีย แล้วก็ เอ บี เอส ก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะฮะ ปรากฏว่าเราถอดดู หัว เอ บี เอส ห่างจากจาน เดี๋ยวเราปรับแต่งให้ใหม่ เอาให้หัวเข้าไปใกล้ชิดมากกว่านี้ บางทีไฟ เอ บี เอส ที่โชว์นะครับ หมายความว่าล้อ เอ บี เอส ทางด้านหลังเนี่ย ล้อที่มี เอ บี เอส ทางด้านหลังเนี่ยนะฮะ อาจจะมีปัญหาตรงใดตรงหนึ่งนะครับ เราก็ลองเช็คดู พอเราใช้เครื่องตรวจเช็คเนี่ย เราถึงรู้ว่า ล้อด้านซ้ายเนี่ยนะฮะ ตัว เอ บี เอส เขาเนี่ยจะขึ้นผิดปกติ คือไอ้ขวาขึ้นได้ตามปกติแต่เครื่องซ้ายขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราคิดว่ามันเสียมาจากหัว เอ บี เอส หรือเสียมาจากจาน เอ บี เอส หลุดอ่ะก็มีเป็นไปได้นะบางครั้ง แต่ว่าพอเราถอดออกมาเราได้เห็นว่าหัว เอ บี เอส นั้นนะมันห่างจากจานเยอะ ดังนั้นก็แก้ไขได้ โดยการที่ใช้ให้หัวมันเข้าไปอีกนะครับ มันก็ใช้ได้แล้วฮะต้องลองวิ่งไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวขันน็อตเลยก็ได้ตอนนี้เราก็ปรับแต่งเกี่ยวกับ เอ บี เอส เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอารถออกมาลองวิ่งดูนะครับ ไฟ เอ บี เอส ก็ไม่โชว์แล้ว ก็น้ำมันเบรกก็หมดนะครับ น้ำมันเบรกก็หมดหนึ่งอย่างแล้ว แล้วก็เติมน้ำมันเบรกเข้าไป แล้วก็มาไล่ดูเกี่ยวกับเรื่อง เอ บี เอส ใหม่ เพราะว่าหัว เอ บี เอส ห่างจากจานเยอะมากนะฮะ ผิดตำแหน่งก็คือไฟก็เลยโชว์ สายไม่เสียจานไม่เสียแต่เพียงตำแหน่งไม่ได้นะครับ ตำแหน่งไม่ได้ไฟก็โชว์ ตอนนี้เราก็ลองมาวิ่งแล้ว ไฟ เอ บี เอส ก็ขึ้นตามปกติ โอเค